สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง ครับตอนนี้ผมก็จะเตรียมอุปกรณ์ครับ มื้ออื่นจะออกหมายพี่น้อง พอดี หน้าเพิ่นจะพาไปครับหน้าน้องอะไรครับเพิ่นจะพาไปตก แถวนาโคกครับมองนี่ผมไม่เคยไปพี่น้อง ไม่เคยไปจักเทื่อมองนี่ก็เรียกว่าจะลองไปเบิ้งดอกหน้าเพิ่นว่าปลาหลาย เราจะไปเบิ้ง ว่าพอมีให้วัดอยู่ป่ะนะ นี่นะครับอุปกรณ์ผมพี่น้องมีเบ็ด มันเตรียมเบ็ดไป2คันครับสปิว2คันแล้วก็ชิงเหลียวคันหนึ่งครับ ถ้าปลากินไก่ก็ใช้สปิวครับคันกินไก่ใช้ชิงเหลียวครับพี่น้อง มีกระติกนี่แหละครับครับอะไรคือผ่าจับ แล้วก็แนวขังปลาใหญ่ครับหาได้ปลาใหญ่ครับมีแนวขังนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเองครับพี่น้อง กุ้งครับพี่น้อง จะได้ตัดกุ้ง สมมติที่ตัดกุ้งพร้อมครับไปตกปลาพอจะตัดไปน้ำเลย ไปหอดบ่อก็ได้ตกเลยนะ กุ้งเก่ากุ้งใหม่ครับไปจะตัดกุ้งเก่าก่อน กุ้งผมใส่ตัวเท่านี้ก้อยเด้อพี่น้อง ตัวซ้ำนี่ครับถ้าตัวใหญ่ละมันเนื้อมันลุยครับเวลาผมเกี่ยวเบ็ดมันลุย พอลุยปุ๊บปลามันจะไปกินแต่เฉพาะหางเงีย ดึงหางเงียอย่างเดียวนะแล้วมันก็เกือบบ่ติดเบ็ด แบบนี้ครับเตรียมเหยื่อปลอมไปน้ำพี่น้อง เหยื่อปลอมจักอย่างเสน่ห์พุ่น ตีว่าเป็นเนาะครับ บ่ค่อยเล่นปลาใหญ่ครับสมมติตกปลาหน่อยครับพกไปน้ำเป็นสั่นละห้ามมีปลาใหญ่ตีนั่นเล่น ก็นี่ครับปลายาง อันนี้เป็นปลายาง ปลายางปลายางนี่เด้อพี่น้อง ปลายางหลายๆอย่างมันโดนแล้วล่ะครับมันขึ้นสนิมเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ครับเป็นพวกปลาชะโดครับ เหยื่อปลาชะโด2ตัว นี่ครับ เอื้อนเงี้ยอย่างกังหันเด้ มันแล่นมาดังติ๊กติ๊กติ๊กติ๊ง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  โอเคแล้วก็อันนี้ครับสำคัญมาก2อันเนี่ย อันนี้ผมก็เตรียมเอ็นไปน้ำครับเตรียมเอ็นแล้วก็มีตะกั่วข้างในพร้อมแล้วก็ผูกเบ็ดไปน้ำพี่น้อง ผูกเบ็ดทั้งหนาดินทั้ง กลางน้ำอีหยังก็ เก็บไปพี่น้องตามถนัด อันนี้ตะกั่วหนา ตะกั่วหนาอันนี้ตะกั่วหลังนะพี่น้องเด้อ ครับตะกั่วหลัง ผูกไปพร้อมครับยามมันขาดอย่าเปลี่ยนเลยครับ บ่ได้มานั่งมัดไหม ส่วนมากผมใช้เบ็ดเฮ็ดโค้ดผมจะใส่เบ็ดก้านยาวครับเบอร์7นี่แหละ เบ็ดก้านยาวเบอร์7ซองมัน มีห่อนี่เด้อพี่น้องผมใส่ ซองละ45 บาท นี่ครับอุปกรณ์ เป็นเฉพาะลูกหมุน3ทางยังเตรียมไปครับ ทีมครับ คิปเปอร์ จำเนี่ยพี่น้องอุปกรณ์ผม อย่าลืมร่มด้วยพี่น้อง ร่มครับร่มเก้าอี้ขาบ่ได้คือร่มเก้าอี้ครับ ต้องพกไปน้ำครับ โอเคป่ะเนี่ยผมก็จะจัดตัดกุ้งนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดบ่อแล้วพี่น้อง โอ้ยเขามายากยากพี่น้องทางมันเขามาเลิก เลิกมากๆเลยตั้งแต่ ถนนอีกเส้นหนึ่งมาฮอดประตูน้ำติดทะเลเลยครับพี่น้อง ทะเลได้ครับเนี่ย น้ำกำลังขึ้นครับ บ่อที่ทะเลดีอยู่ดอกเพราะว่าปลาจะได้หลาย ตอนนี้เริ่มตกกันแล้วครับพี่น้องมากัน3คนมากับหน้าต๋อง หน้านุ่ยมากัน3คน เดี๋ยวเบิ่งบ่อครับบริเวณบ่อพี่น้อง นี่ครับบริเวณบ่อ ประตูน้ำมืดพี่น้อง พืชบ่อ100 ไร่ โอ้นเพียทางเข้ามาพี่น้องเลยโอ้มันมืดพี่น้อง มันมืดครับ ทางเข้ามาไกลเลย โอ้จากตึกไกลๆพุ่นนะ ไกลครับคุณ ตึกเขียวเหรอครับตึกแถวพุ่นละมา โอ้สุดยอดทางเขายากหก กิ่งไม้ขูดลวดเมิดพี่น้องเลยมา3คัน ไปโอเคครับเดี๋ยวผมขี่ล่องตกครับพี่น้อง เดี๋ยวลุยเลยพี่น้องลุยกันเลย ผมใส่เบ็ด2ดวงครับพี่น้อง2ดวงตะกร้อวิ่งเอ้ยตะกัววิ่ง กัววิ่งชึบ นะครับชี้ทิมไว้ น้ำตื้น แล้วผมจะตกชิงเหลียวน้ำครับ ชิงเหลียวตกน้ำ โอ้น้าตองวัดเอาวัดเอาละ <laughs> โอ้แพ็คคู่เลยปลาทูปลาทู นี่โอ้ตัวน้อยครับพี่น้องนี่ตัวสั้นนี่แหละ ประมาณนิ้วชี้ครับ สำหรับชิงหรูผมใส่เบ็ดตัวเดียวครับมันจะเลี้ยว แต่2ตัวมันจะซ่าครับ แมนอยู่มันกินที่ละ2กับแมนอยู่แต่ว่าผมหมักตัวเดียวครับ <laughs> ดึงยูบเลย โอ้โห ถือว่ากินดีแต่ว่าตัวน้อยเบิ่งแล้วตัวน้อย ตอดตัวนี้ ตอดครับ กินลึกมาก ปลาน้อยปลาน้อย ให้พี่น้องเห็นทุ่นน้ำครับพี่น้อง ชึบ โอ้น้ำพอดีครับพอดี ยุบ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 เล่นแล้วครับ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  ชุบเรียบร้อย โอ้ยเห็ดโคนอุ้ยกูเรา หน่อยพี่น้อง กูเราเล็กกูเราเล็ก กูเรามาแล้ว สังเกตทุนนะพี่น้อง เดี๋ยวผมซูมหน่อยหนึ่ง ซูมเยอะมันมัว ไปแล้วครับจมแล้วครับ ไปแล้วครับไม่อยู่ จมแล้วพี่น้อง จมแล้วครับ ไม่อยู่อีกแล้ว ไม่กินเร็วแต่ ปลาน้อยบ่ จมแล้วจมแล้วไปแล้วโอ้โหไม่อยู่อีกแล้ว สงสัยปลาน้อยอีหลีครับพี่น้องเนี่ย ทุ่นแปลกๆก็จังน้ำไหลพี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง ลูกเห็ดโคนมากิน <laughs> ตัวหน่อยหนึ่ง นี่น้ำกำลังขึ้นครับ ขึ้นบางแห้งนี่พี่น้องเนี่ย มันขาต้นใหม่ซื้อ นี่เนี่ยเสียงขึ้น บรรยากาศดีครับแต่ว่าปลาบ่กินเบ็ดพี่น้องเลย <laughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปยอดครับ คือมันเงียบเกินไปแล้วครับพี่น้องคงจะบ่ไหว ไปครับไปสรุปยอด จึ๊ก น่าจะบ่ไหวครับพี่น้องอาจจะได้ง่าย มองตกครับ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้ผม บ่มานอีหลีเลยครับ มันบ่กินเบ็ดให้เลย <laughs> นี่แหละครับ โอ้เห็นบ่เนาะ นี่แหละเดี๋ยวปลาซ้ำนี่แหละพี่น้อง เห็ดคนกับตัวน้อยๆซ้ำเนี่ย ซ้ำนี่แหละพี่น้องประมาณ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมมาตกปลา อันเห็นหน้าบอกว่าวังผู้ใหญ่อ้อย แถวแถวนาโคกด้วยพี่น้อง วังผู้ใหญ่อ้อยแถวนาโคกมันก็จะเป็นติดข้างๆอาจจะเป็นนั่นของ วิยดาฟาร์ม พุ่นนาตองก็นานุ่ย กระตกอยู่พุ่นครับเหมือนกันครับเงียบมันแต่อีตอด น้ำตื้นช่วงนี้น้ำตื้นครับเมืองน้ำกับมาพี่น้อง พอเปิดน้ำกับมาปุ๊บเป็นสีนี้เลยครับ ป่าบ่เข่าเลยเงียบปิด เป็นน้ำขี้ตมนะครับ อาจจะมีอยู่ครับบ่อมันกว้างครับ100 ไร่อะ บ่อ100 ไร่แต่ว่ามันเป็นเกาะเป็นอย่างหลายนะครับ เป็นซิกแซกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เป็นเกาะหลาย โมโหมันอยู่หมองใดต้อง100 ไร่ <laughs> ผมก็เน้นประตูน้ำเลยพี่น้องมาแล้วก็เงียบครับโอเค เงียบก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมาลุ้นก็จังมาใหม่หามื้อนี้บ่กิน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ตรงนี้นะพี่น้องเนาะ เบอร์โทรจักกี่ให้บ่ให้ <laughs> มันบ่มีปลาพี่น้อง มันบ่มีปลากินเบ็ดก็เลยว่าสิบ่ให้เบอร์โทรดอก เดี๋ยวคลิปใดมีมันกินเบ็ดจริงๆดีๆจัดๆเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรครับเพราะว่ามันไกลเด้อพี่น้องอยู่แถวนาโคกสมุทรสงครามครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผม พอกันคลิปต่อไปได้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะย้ายบ่อ ของ ผู้ใหญ่อ้อยนี่แหละครับ จะไปฟังพูดครับจะติดตามคลิปต่อไปได้อพี่น้อง